โขลงช้างป่าที่ข้ามเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนนะคะลงมาหากินในพื้นที่เกษตรของชาวบ้านที่อำเภอแก่งหางแมวก็ตอนนี้เริ่มกลับขึ้นเขาแล้วค่ะ ล่าสุดโขลงช้างกว่า 70 ตัวที่ข้ามเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนลงมาหากินในพื้นที่หมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 9 ตำบลพวาอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีบางส่วนเริ่มกลับขึ้นเขาไปแล้วแต่ยังคงมีโขลงช้างอีกประมาณ 30 ตัว ที่จ่าฝูงมีประวัติทำร้ายคนอยู่ในพื้นที่วนเวียนใกล้หมู่บ้านและตามถนนสายหลักที่เด็กนักเรียนและคนในหมู่บ้านต้องเดินทางผ่านเจ้าหน้าที่จึงประกาศงดใช้เส้นทางดังกล่าวชั่วคราวพร้อมวางกำลังป้องกันตลอดเส้นทาง นายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเตือนประชาชนไม่ให้ยิงปืนหรือจุดประทัดไล่เพราะอาจทำให้ช้างตกใจและเข้าทำร้าย ส่วนที่หมู่ 3 บ้านเขาชะอางคร่อมคลองตำบลเขาน้อยอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองมีชาวบ้านพบเห็นช้างป่า 3 ตัวนอนขวางถนนบริเวณหน้าโรงเรียนเขาชะอางคร่อมคลองเมื่อเห็นคนได้พยายามลุกเดินหนีเข้าป่าข้างโรงเรียนโดยมีอาการโซเซคล้ายเมายาจึงแจ้งให้ เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบคาดว่าช้างน่าจะกินพืชไร่ที่ฉีดยาฆ่าแมลงโดยเฉพาะสับปะรดจึงทำให้เกิดอาการเมายามีรายงานว่าช้างดังกล่าวเกิดตกใจวิ่งชนชาวบ้านที่กำลังกรีดยางก่อนจะเหยียบเข้าที่แขนทำให้แขนหัก